สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเสรีคนเก่าคนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้เสรีจะพามาย้ายกล้าพริก ที่เราเพาะไว้ ลงถุงเพาะนะคะ การย้ายกล้าพริกนี้ช่วงตอนเย็นจะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุด เพราะว่าจะได้มีการฟื้นตัว กว่าจะถึงพรุ่งนี้เขาก็จะไม่เหี่ยวนะคะ ก่อนที่เราจะย้ายกล้าพริก เราก็ต้อง รดน้ำต้นกล้า ให้มีความชื้นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะขาดนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกล้าพริกกันเลยนะคะ นี่เป็นกล้าพริกที่แอดเพาะไว้ อันนี้เป็น เอาแบบเป็นเม็ด เอาแบบเป็นเม็ดอย่างนี้เลยนะ ฝังไว้ในดินไปเลยค่ะ นี่นะ ฝังไว้ในดินไปเลย ชุดต่อไป จะได้ขึ้นแล้วก็เราก็มาย้ายใหม่นะคะ ฝังไปเลย เป็นเม็ดๆอย่างนี้แหละ มันก็จะขึ้นมาเป็นกลุ่มแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้คือ เม็ดที่ฝังไปก่อนหน้านี้ค่ะ นี่ จะเป็นกลุ่มๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ นี่ จะเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วทีเนี้ย แอดจะพาทุกคนมาย้าย ไปลงถุงเพาะ ซึ่งได้เตรียมดินไว้แล้ว ก็ง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ใช้ ช้อนหรือว่าอุปกรณ์ใดก็ได้ค่ะ จิ้มลงไป สักประมาณ1ข้อ เพื่อที่ รากจะได้ไม่ขาด อย่างเงี้ยค่ะ นี่เราก็ได้รากเขามาด้วย ดึงขึ้นมาเลยค่ะ อย่างนี้ก็มีดินติดมาด้วย อันนี้ก็ ประมาณนี้ อันนี้คือเราจะเอาไปลงถุงเพาะ ส่วนต้นไหนยังเล็กอยู่ค่ะ เราก็ยังไม่ย้ายมันนะ ก็เลือกเอาต้นที่เรา ว่ามันโตแล้วเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ที่มีดินติดอยู่ยิ่งดีเลย นี่รากเขาก็ใหญ่อยู่ครบ ไม่ขาด นี่นะคะ นะก็จะดึง เลือกเอา อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปลงถุงเพาะได้ 1 2 3 4 5 6 7 วันนี้ย้ายไปก่อน 7 ก้า แล้วเราก็มาดูว่าต้นไหน ที่เราจะพอย้ายก็ทยอยย้ายไปเรื่อยๆค่ะ ทยอยย้ายไปเรื่อยๆเนาะเราไม่รีบ ส่วนไอ้ที่หมกไว้ เดี๋ยวมันก็จะขึ้น นี่ เนี่ยเอาเป็นลูกอย่างนี้เลยนะคะ เป็นลูกอย่างนี้เลยแล้วก็หมกไว้ นี่ก็เก็บดินให้เข้าที่เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราพร้อมที่จะไปลงถุงกันแล้วนะ ลงถุงเพาะ อันนี้ก็จะเป็นดินที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ แอดเตรียมไว้ 1 2 3 4 5 ถุง เอ๊ะแต่อันนี้มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 งั้นเดี๋ยวแอดใส่ ไป ถุงละ2ต้นเนาะ กันเสีย ใส่ไปถุงละ2ต้น ก็วางเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ จะใส่ อันนี้ถุงละ2ต้นก็เลือก ที่มันต้นสมบูรณ์หน่อย แล้วก็แถมไปเผื่อตายนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไม้นำร่องก่อน ไม้นำร่องก่อนนะคะ แล้วก็ปลูกลงไปเลย ง่ายๆแล้วกดให้แน่นนิดนึงค่ะ ข้างๆกัน นี้นะคะ เพื่อนๆก็ ถ้าจะย้ายกล้าขอแนะนำเป็นช่วงตอนเย็นนะคะ รับรองต้นกล้าเราก็จะ รอดทุกต้น ใช้ไม้นำไม่สะดวกใช้มือเลยแล้วกัน ง่ายไหมคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พอดีว่าแอดได้รดน้ำ ดินก่อนที่จะปลูก ชื้นแล้วนะคะ ก็เลยจะไม่รดน้ำซ้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาลดอีกครั้ง เสร็จแล้วค่ะ ย้ายกล้าพริก เป็นไงคะเพื่อนๆ สำหรับการ ย้ายกล้าต้นพริกลงถุงเพาะไม่ยากเลย เพียงไม่ถึง5นาทีเราก็สามารถ ย้ายกล้าต้นพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะลองเอาไปทำดู ก็ไม่ยากนะคะ สำหรับวันนี้ แอ๊ตเสรีก็พามาย้ายกล้าพริก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอ๊ตเสรีด้วยนะคะ วันหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ เดี๋ยวแอ๊ตเสรีจะพาไปทำอะไร คอยติดตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ